บทที่ 18 พระพุทธโสภิตะ ร่มพระศรีชินบัญชรตอนที่กำลังจะกล่าวถึงคือ พระพุทธโสภิตผู้เรืองฤทธิ์อุดมญาณ จอมมุนีวีรหารไรวิชาประภากร ดุจดวงพระอาทิตย์แรงร้อยฤทธิ์พันแสงสอน สถิตเกตอุดมกร ปัจฉิมภาคพิบูลพันธ์ คำแปลข้างต้นอยู่ในบทร้อยกรองของพระเดชพระคุณพระพิมลธรรมชอบอนุจารีเถระ ราชบัณฑิต ส่วนหนังสือสวดมนต์บาลีไทยอังกฤษ ของสุจิตราอ่อนค้อม ในวงเล็บ 2548 ในหน้าที่ 45 แปลความตอนนี้ว่า พระโสภิตามุนีผู้แกล้วกล้าถึงพร้อมด้วยสิริ ดุจดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่าง โปรดประทับณที่สุดแห่งผมเบื้องหลัง คำว่าที่สุดแห่งผมก็คือปลายผมนั่นเอง พระพุทธโสภิตะหรือพระโสภิตมุนี เป็นพระนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่ 6 ในพระพุทธเจ้า 25 พระองค์ ได้แก่ 1. พระทีปังกร 2. พระโกณทัญญะ 3. พระมังคละ 4. พระสุมาณะ 5. พระเรวตะ 6. พระโสภิตะ ถ้าในพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ พระโสภิตะจะเลื่อนลงมาเป็นลำดับที่ 9 เรียงลำดับคือ 1. พระตัณหังกร 2. พระเมธังกร 3. พระสรณังกร 4. พระทีปังกร 5. พระโกณทัญญะ 6. พระมังคละ 7. พระสุมาณะ 8. พระเรวตะ 9. พระโสภิตะ 10. พระอโนมทัสสี 11. พระปทุมะ 12. พระนารทะ 13. พระปทุมุตตระ 14. พระสุเมธะ 15. พระสุชาตะ 16. พระปิยทัสสี 17 พระอัฏฐทัสสี 18 พระธรรมทัสสี 19 พระสิทธัตถะ 20 พระติสสะ 21 พระปุตสะ 22 พระวิปัสสี 23 พระสิขี 24 พระเวสสภู 25 พระกกุสันทะ 26 พระโกนาคม 27 พระกัสสปะ 28 พระโคตมะ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์นี้ พระองค์ที่หนึ่งคือพระตัณหังกร มีอยู่ในพระคาถาชินบัญชร ในคาถาที่สองว่า ตัณหังกราทโยพุทธา ส่วนองค์ที่ 28 คือ พระโคตมะ หรือพระสมณโคดม คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน หากรวมพระพุทธเจ้าในอนาคต คือพระเมตยะ หรือพระศรีอาน ก็จะเป็น 29 พระองค์ ความจริงอาจารย์เคยเขียนพระนามของพระพุทธเจ้า 28 พระองค์มาครั้งหนึ่งแล้วในคอลัมน์นี้ แต่ที่เขียนซ้ำอีก เพื่อทบทวนความจำ และเพื่อเป็นสิริมงคลที่ได้อัญเชิญพระนามพระพุทธเจ้า 28 พระองค์มาไว้ในคอลัมน์นี้ นามโสภิตหรือโสภิตะ ในพระคาถาชินบัญชรหมายถึง พระพุทธเจ้าองค์ที่ 6 ในพระพุทธเจ้า 25 พระองค์ คือองค์ที่ 9 ในพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ดังที่กล่าวแล้ว นอกจากนี้โสภิตะยังเป็นชื่อของพระมหาสาวกองค์หนึ่งของพระโคตมพุทธเจ้า เกิดในตระกูลพราหมณ์ แห่งพระนครสาวัตถี ต่อมาได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา มีความเลื่อมใสขอบวช ไม่ช้าก็บรรลุพระอรหันต์ ได้รับยกย่องจากพระพุทธองค์ว่า เป็นเอตทัคคะในทางปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือเป็นผู้เลิศในทางระลึกชาติได้ส่วนพระพุทธโสภิตหรือโสภิตะที่เป็นพระนามของพระพุทธเจ้านั้น Dictionary of Bali Proper Name Volume 2 ของมาลาลาสเกล่าโสภิตะพระนามของพระพุทธเจ้าองค์ที่ 6 ในพระพุทธเจ้า 24 พระองค์ เกิดในพระนครชื่อสุธรรมะ พระราชบิดาเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าสุธรรมราชา พระราชมารดาคือพระนางสุธรรมา ทรงครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี เสวยสุขอยู่ในปราสาทสามหลังชื่อสุมุทะ นลิระ และปทุมะ มีชายาชื่อสมังคี ในวงเล็บ ในอรรถกถาชื่อ มัคคิลา พระโอรสชื่อสีหะ พระโสภิตะออกบวชถือเพศบรรพชิตในพระนครนั่นเอง บวชได้ไม่นานก็บรรลุฌานสี่ ชายาของพระองค์เป็นผู้ถวายข้าวมัทุปายาต หลังจากที่ทรงกระทำความเพียรอย่างยิ่งยวดเป็นเวลา7 วัน ก็ได้บรรลุพระโพธิญาณภายใต้ต้นนาค ณ อุทยานในพระราชวังนั้น ครั้นแล้วก็ได้เหาะไปในอากาศพร้อมทั้งผู้ติดตาม พระโสภิตพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่น้องชายต่างมารดาสององค์ คือเจ้าชายอัสมะ และเจ้าชายสุเนตตะ ซึ่งต่อมาได้เป็นพระอัครสาวกของพระองค์ คนรับใช้ใกล้ชิดชื่ออนุมะ พุทธอัครสาวิกาชื่อ นกุลาภิกษุณี และ สุชาตาภิกษุณี พุทธมหาอุบาสกคือธรรมะและสุทัตตะ พุทธมหาอุบาสิกาคือ นกุลาและจิตตา พระโสภิตพุทธเจ้ามีพระวรกายสูงขึ้น58 ศอก มีพระชนมายุยืนยาวถึง 90,000 ปี จึงเสด็จดับขันธปรินิพพานที่เมืองศรีหาราม สมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ และมีชื่อว่าสุชาตะ ข้อควรสังเกตในที่นี้คือ พระโสภิตพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าลำดับที่6ในพระพุทธเจ้า24พระองค์ ซึ่งพระพุทธเจ้า24พระองค์นั้น นับตั้งแต่พระทีมังกรถึงพระกัสสปะ ไม่นับพระโคตมะ ข้อสังเกตประการที่สองคือ พระโสภิตพุทธเจ้าทรงครองฆราวาสอยู่ 9,000 ปี ขณะที่พระโคตมะพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบัน ทรงครองฆราวาสอยู่เพียง29 ปี ข้อสังเกตประการที่สาม คือชื่อของพุทธอัครสาวิกา กับชื่อพุทธมหาอุบาสิกาเหมือนกัน ในวงเล็บ นกุลา และข้อสังเกตประการสุดท้ายคือ พระโสภิตพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 พรรษา ขณะที่พระโคตมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุ80 พรรษา สรุปความพระคาถาชินบัญชรตอนนี้คือ ท่านผู้รจนาได้อัญเชิญพระโสภิตพุทธเจ้า ในวงเล็บ พระพุทธโสภิต มาประทับที่ปลายผมเบื้องหลังของท่าน ลำดับต่อไปเป็นการตอบจดหมายแต่ก่อนตอบขออนุญาตรายงานกิจกรรมการกุศลของอาจารย์สุจิตรา เพื่อท่านผู้อ่านจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย การที่ท่านจะได้บุญในข้อปัตตานุโมทนามัย 20% อาจารย์ก็จะได้บุญในข้อปฏิทานามัย 20% เท่ากับท่านผู้อ่านค่ะ กิจกรรมที่ 1 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2549 อาจารย์สุจิตรา ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาไทยศึกษา ได้นำนักศึกษา 20 รูป พร้อมผู้มีจิตศรัทธาอีก 21 คน รวม 41 ชีวิต ไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี โดยท่านพระครูสิทธิปภากร หลวงพ่อด็อกเตอร์สะอาดทิโตภาโส เป็นผู้สอนและสอบอารมณ์ หลวงพ่อเพิ่งรับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อเดือนมกราคม 2549 จากวัดป่าดอนหายโศก เดินทางเข้าถ้ำพญานาค ชื่อถ้ำศรีมงคล ถ้ำดินเพียง ตำบลผาตั้ง อำเภอปากชม จังหวัดหนองคาย โดยหลวงปู่เย็น ฐานสโม เป็นผู้นำไป คุณเวโรนิก้าเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ อาจารย์สุจิตราสนทนากับหลวงปู่อยู่ที่ศาลาหน้าถ้ำไม่กล้าเข้าถ้ำ เพราะว่ากลัวจะเดินไม่ทันคณะ อีกอย่างคุณ เวโนริก้าก็ไม่ได้เข้าถ้ำ ก็คิดว่าจะอยู่เป็นเพื่อนเธอด้วย พอพระลูกศิษย์ขึ้นมาเห็นอาจารย์ยังไม่ได้เข้าไป ก็นิมนต์อาจารย์ไป บอกจะนำทางให้คุณจิตตพัฒน์สิทธิเดชทรงพล ซึ่งเพิ่งขึ้นจากถ้ำมาใหม่ๆแต่ยังไม่ได้อาบน้ำบอกว่าหนูจะลงไปเป็นเพื่อนอาจารย์ แล้วพระลูกศิษย์ 4-5 รูปก็เดินนำ บางตอนก้มบางตอนเพดานถ้ำต่ำหน่อยก็คราน บางตอนก็เลื้อยเหมือนที่คุณเวโรนิก้าให้ข้อมูลไว้ตอนก่อนมาพักใหญ่ๆก็ไปพบท่านวีระนนท์ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีทั้งพระและคฤหัสถ์ประมาณ10 กว่ารูป อาจารย์ก็เลยนิมนต์พระลูกศิษย์ และชวนคุณจิตตพัฒน์ร่วมนั่งสมาธิด้วย นั่งได้สัก30 นาที ก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล โดยนำท่านวีระนนท์จากนั้นก็พากันออกจากถ้ำ พอพ้นปากถ้ำท่านวีระนนท์บอกว่าอาจารย์หมดเคราะห์แล้ว อาจารย์ดีใจมาก คุณเวโรนิก้าบอกว่าให้รีบขึ้นรถเพื่อจะได้เห็นทิวทัศน์อันสวยงามของแม่น้ำโขงซึ่งกั้นชายแดนไทยลาว ผู้ที่ขึ้นมาก่อนพากันสรงน้ำและอาบน้ำเสร็จแล้ว อาจารย์สุจิตราอาบไม่ทัน ได้แต่เปลี่ยนชุดที่เปียกออก ในถ้ำมีน้ำขัง และทางเดินชื้นแฉะตลอดเส้นทาง อาจารย์สุจิตราจึงเปียกและเปื้อนเหมือนลูกแมวตกน้ำ ใส่ชุดที่ไม่เปียกแล้วก็ขึ้นรถ คุณเวโรนิก้าบรรยายและชี้ชวนชมทัศนียภาพสองฝั่งโขง ขณะเดินทางไปวัดพระบาทภูควายเงินตำบลผาแบนอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งหลวงปู่เย็นเป็นเจ้าอาวาสและเป็นพระภิกษุรูปเดียวในวัด นอกจากนี้ยังให้ความรู้เรื่องพญานาคซึ่งได้ค้นคว้ามาอย่างดีจากพระไตรปิฎก และ อินเทอร์เน็ต ทำให้คนไทยชาวพุทธและพระและคฤหัสถ์รวม41ชีวิต ต้องอายไปตามๆกัน เพราะคุณเวโนริก้า เป็นคาทอลิกมาก่อนภายหลังเปลี่ยนมาเป็นพุทธตามสามีซึ่งเป็นคนไทย นอกจากคนไทยอายคุณเวโรนิก้าซึ่งเป็นชาวต่างประเทศในวงเล็บเยอรมันแล้ว อินเทอร์เน็ตไทยยังต้องอายอินเทอร์เน็ต ต่างประเทศเหมือนกัน เพราะคุณเวโรนิก้าบอกว่าคลิกไปที่พญานาคในภาษาไทย มีข้อมูลน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นเรื่องบั้งไฟพญานาค แต่พอคลิกไปที่ภาษาอังกฤษ ข้อมูลเพียบเลย ภาษาวัยรุ่น นอกจากนี้ยังทราบอีกว่าที่ประเทศออสเตรเลียมีการทำวิจัยเรื่องพญานาคกันอย่างกว้างขวาง ขณะที่เมืองไทยไปเน้นเฉพาะเรื่องบั้งไฟพญานาค พวกเราได้ความรู้จากสุภาพสตรีเชื้อชาติเยอรมันท่านนี้ เพราะคุณเวโรนิก้า ได้ให้ความรู้เรื่องพญานาคลึกซึ้งมาก จนสมาชิกทั้งนักศึกษา20รูป และผู้สมทบอีก21คนพากันเรียกร้องว่า ขอให้จัดทัวร์แบบนี้อีก ท่านวีระนนท์รับปากว่าจะจัดอีก ให้ซาวเสียงว่าเมื่อไร สมาชิกตอบว่าอาทิตย์หน้า เลยถูกสมาชิกที่เป็นนักศึกษาหลักสูตรสสบ.
ไทยศึกษาโห เพราะอาทิตย์หน้าจะต้องสอบปลายภาคกัน สิ่งที่คุณเวโรนิก้า ทำให้เรื่องที่คนไทยกำลังสงสัยว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ แล้วที่ว่าพญานาคมาปรากฏให้เห็นในแม่น้ำโขง ช่วงออกพรรษานั้นจริงหรือเก๊ อะไรทำนองนี้ คุณเวโรนิก้าตอบอย่างมีเหตุผลเพราะเธอเองก็ได้ประจักษ์แล้วว่าการที่มีผู้คนมากางเต็นท์อยู่ริมแม่น้ำโขง มีการดื่มสุรายาเมา ร้องเพลงคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนานนั้น พญานาคจะไม่ขึ้นมาให้เห็น เพราะถือว่าคนที่มาไม่เคารพสถานที่ และไม่มีศีล พญานาคเป็นผู้มีศีลและมีคุณธรรมระดับหนึ่ง จึงไม่ปรากฏตัว แต่ถ้าผู้ไปเฝ้ารอพากันสวดมนต์เจริญสมาธิ เขาจะปรากฏให้เห็นได้ คำบอกเล่าของคุณเวโรนิก้าได้รับการรับรองจากท่านวีระนนท์ว่าถูกต้องตรงตามความเป็นจริงทุกประการเขียนมาถึงตอนนี้ท่านผู้อ่านคงอยากรู้จัก คุณเวโรนิก้านะคะ อาจารย์คงจะเล่าย่อๆว่า อาจารย์รู้จักคุณเวโรนิก้าครั้งแรกที่สำนักงานองค์การสหประชาชาติยูเนสโก ถนนราชดำเนินกลาง เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2548 โดยอาจารย์ไปเสนอบทความเรื่อง Propagation of Buddhism in Thailand ภาษาไทยว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย ในการประชุมนานาชาติ คุณเวโนริก้าไปร่วมงาน และเคยคุยถูกคอกับอาจารย์ อาจารย์ประทับใจเธอทั้งสองประการคือ เป็นฝรั่งที่พูดไทยได้ อ่านภาษาไทยออก และ รู้พระพุทธศาสนาแบบพุทธแท้ หลังการประชุมอาจารย์จึงเชิญเธอไปรับประทานอาหารมื้อเย็น และได้พูดคุยกันอีกหลายเรื่อง จากที่ประทับใจสองเรื่องก็กลายเป็นประทับใจอีกหลายเรื่อง จนนับไม่ถ้วน พูดได้ประโยคเดียวคือได้พบกัลยาณมิตร อาจารย์เล่าให้เธอฟังว่า มีคนตามสังหารตอนแรกคิดว่าเป็นผู้ชาย แต่หลังจากไปเข้ากรรมฐานที่วัดอัมพวันเป็นเวลา18 วัน จึงได้รู้ว่าเป็นผู้หญิง เพราะหน้าและชื่อปรากฏให้เห็นในนิมิตขณะกำลังเดินจงกรม ได้เล่าให้คุณลุงนายพลฟัง ท่านก็ให้พระเครื่องมาไว้ป้องกันตัว3 องค์ อาจารย์ได้ให้เธอดูพระเครื่องทั้ง3 องค์ เธอก็บอกว่าเก็บไว้ให้ดีอย่าให้ใคร จากนั้นได้ขอพระโคนสมอมาไว้ในอุ้งมือ หลับตานั่งสมาธิประมาณ2 นาที แล้วจึงลืมตา บอกว่าพระองค์นี้ขลังมาก จะช่วยป้องกันอันตรายให้อาจารย์ได้ ผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรอาจารย์ไม่ได้ ภายหลังเขาจะมาให้อาจารย์ช่วย น่าแปลกที่ต่อมาอาจารย์ได้ข่าวจากคนรู้จักเธอ คือผู้หญิงคนนี้ว่าเธอกำลังมีทุกข์มาก และทุกข์อะไรก็ไม่หนักหนาสาหัสเท่าสามีนอกใจ แต่จนป่านนี้เธอก็ยังไม่เห็นมาให้อาจารย์ช่วย คงต้องรอต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ใจคือ เธอเลิกล้มโครงการที่จะฆ่าอาจารย์แล้ว อาจเป็นเพราะบุญกุศลที่อาจารย์สร้างความดีให้กับพระศาสนานั่นเอง ขอเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะ คือเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ที่วัดดอนหายโศก ตอนตี 5 หลวงพ่อสะอาดท่านสั่งให้คุณลุงในพลมาตามอาจารย์สุจิตราไปพบที่กุฏิ หลังจากนั่งกรรมฐานและสอบอารมณ์แล้ว ท่านก็เล่าว่าท่านให้หนังสือของอาจารย์ ในวงเล็บ หนังสือการฝึกสมาธิ สอนในหลักสูตรมหาวิทยาลัย พระป่ามาตั้งแต่หนังสือออกใหม่ๆ ปี 2532 ท่านได้ซื้อหนังสือเรื่องนี้ไปถวาย หลวงปู่เทศเทสรังสี วัดหินหมากเป้ง หลวงปู่ก็เปิดอ่านอยู่พักหนึ่ง จากนั้นจึงวางหนังสือลง พูดกับท่านอาจารย์ คนนี้ และเป็นผู้จรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคต ความจริงเรื่องนี้ คุณลุงนายพลเล่าให้อาจารย์ฟังแล้ว เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2548 ที่วัดไทยพุทธคยา แต่ตอนนั้นอาจารย์ยังไม่รู้จักหลวงพ่อสะอาด เพิ่งรู้จักตอนพาคณะมา ส่วนคุณลุงนายพลเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสะอาดมาหลายสิบปี ขอเล่าเรื่องคุณเวโรนิก้าต่อ เธอบอกว่าเติบโตในเยอรมัน พอเรียนจบปริญญาตรีก็ไปต่อปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้พบเนื้อคู่เป็นหนุ่มไทยหน้าตาหล่อเหลา สามีคุณเวโรนิก้า หล่อมากๆ ขนาดอายุ 60 แล้ว ยังดูหล่อ และก็ใจดีด้วย จึงแต่งงานกันเมื่อ 30 ปีก่อน แล้วก็มาทำงานที่เมืองไทย ที่คุณเวโรนิก้ามารู้จักกับหลวงปู่เย็น และรู้เรื่องพญานาค เพราะในอดีตชาติเคยเป็นลูกชายหลวงปู่ รู้ได้จากการนั่งสมาธิ และหลวงปู่ก็รับรองว่าไม่ผิด สมัยนั้นหลวงปู่เป็นโอรสของพระนางจามเทวี แห่งเมืองหริภุญชัย ปัจจุบันคือเมืองลำพูน พระนางจามเทวีมีโอรสฝาแฝด2 องค์ องค์พี่ชื่อมหันตยศ องค์น้องชื่ออนันตยศ ซึ่งในชาตินี้คือหลวงปู่เย็น พระนางได้ยกเมืองหริภุญชัยให้พระโอรสองค์โต แล้วให้ไปสร้างเมืองเขลางนคร ในวงเล็บลำปาง ให้พระโอรสองค์เล็ก หลวงปู่เย็นคุ้นเคยกับพญานาค เพราะเคยเกิดเป็นพญานาคราช ราชาของหมู่นาค ได้ยินว่าท่านวีระนนท์ก็เป็นลูกของหลวงปู่ คือเป็นโอรสของพญานาคราช อันนี้ไม่ติดใจค่ะ เพราะเรื่องภพชาติถ้าอยากรู้จริงๆ ต้องทำสมาธิให้ระลึกชาติแต่หนหลังได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์แต่อย่างใดสรุปความได้ว่าอาจารย์เป็นคนไทย แต่รู้เรื่องของพระนางจามเทวีค่อนข้างน้อย เพิ่งมารู้ค่อนข้างมากจากคุณเวโรนิก้านี่เอง ไปทัวร์ครั้งนี้อาจารย์มีเงินสดไปทำบุญ 20,000 บาท แต่ก็เป็นเงินสดที่โอดีธนาคารกรุงไทยมาค่ะ ผู้ช่วยจิราพรชื่นชมว่าอาจารย์โอดีบุญได้ กิจกรรมที่2เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปีเดียวกัน อาจารย์ได้รับเชิญไปบรรยายธรรมที่จังหวัดสุรินทร์ โดยชมรมวิปัสสนากรรมฐานจังหวัดสุรินทร์เชิญผ่านอาจารย์กาบแก้ว ชัยบุรินทร์ อดีตหัวหน้าเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย อาจารย์ท่านเป็นหัวหน้าเขตคนแรกที่เป็นสตรี เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วก็ได้ทำหน้าที่สอนวิปัสสนากรรมฐานเจริญรอยตามคุณแม่ดร.สิริกรินชัย เพราะท่านเป็นบุตรีคนใหญ่ของคุณแม่ อาจารย์ทราบจากอาจารย์กาบแก้วว่าที่สุรินทร์มีคหบดีมอบที่ดินให้20 ไร่ และเงิน1 ล้านเพื่อสร้างศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน อาจารย์จะชอบทำบุญกับการสร้างศูนย์วิปัสสนามาก จึงโอดีเงินไป 5,000 บาท เพื่อสมทบทุนร่วมสร้าง พอบรรยายเสร็จได้รับเงินค่าบรรยาย 10,000 บาท จึงขอสมทบอีกรวมเป็น 15,000 บาท ดีใจมากที่ได้ร่วมทำบุญสร้างความดีไว้ในพระศาสนา คนสุรินทร์ใจบุญมากบริจาคแต่ละรายเป็นแสนเป็นล้าน นอกจากนี้ยังมีเศรษฐีนี จากกรุงเทพมหานครไปร่วมบริจาคอีกหลายท่าน อาจารย์ก็เลยได้บุญข้อ ปัตตานุโมทนามัยนอกเหนือจากทานามัยด้วย กิจกรรมที่3เมื่อวันที่15มีนาคมที่ผ่านมาอาจารย์เป็นเจ้าภาพบวชสามเณรให้หนุ่มเกาหลีวัย18ปี ชื่อชองซุง บวชที่วัดประดิษฐาราม วัดมอนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ชอง ติดต่อผ่านคุณอุจากประเทศญี่ปุ่น คุณอุเป็นลูกศิษย์อาจารย์และเป็นแฟนกุลสตรี เมื่อเรียนจบได้แต่งงานกับคนญี่ปุ่นและทำงานอยู่สถานทูตไทยในประเทศญี่ปุ่น เวลามาเมืองไทยก็จะมาหาอาจารย์ และเรียกอาจารย์ว่าคุณแม่ ชองติดต่อกับคุณอุที่สถานทูตไทยประเทศญี่ปุ่นว่าต้องการมาบวชที่เมืองไทย คุณอุก็ติดต่อมายังอาจารย์ตั้งแต่เดือนมกราคม อาจารย์จึงขอให้ท่านวีระนนท์ช่วยดูแล ชองเดินทางมาเตรียมบวชและพักที่วัดป่าเจริญราษฎร์ธรรมารามช่วง 18-20 กุมภาพันธ์ ชองไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดป่าดอนหายโศก และวัดพระบาทภูควายเงินกับพวกเราด้วย ขณะเดียวกันอาจารย์และลูกศิษย์คือคุณปิยชัยศรีอัมพร ก็ช่วยกันติว คำขอบวชและศีล10ให้ชอง เขามีความสุขมากในความเอื้อเฟื้อของคนไทย ครั้นถึงเวลาบวชไม่อาจบวชที่วัดป่าเจริญราษฎร์ธรรมารามได้ เพราะยังไม่มีโบสถ์ จึงต้องขอบวชที่วัดประดิษฐาราม ซึ่งเจ้าอาวาสคือท่านพระครูชาลีคำรัตน์ เป็นพระนักศึกษารุ่นเดียวกับท่านวีระนนท์ สาขาไทยศึกษา นอกจากนี้พระคุณเจ้าทั้งสองรูปยังอายุเท่ากัน เกิดปีขานเหมือนกัน และที่แปลกไปกว่านั้นคือเกิดปีเดียวกับอาจารย์ปีขานเพียงแต่อาจารย์แก่กว่าท่านหนึ่งรอบเท่านั้น อาจารย์ประกาศอย่างภาคภูมิใจอีกว่า ได้โอดีเงินมา 5,000 บาทเป็นค่าอาหารพระภิกษุสามเณร และผู้ร่วมบวช ส่วนเงินถวายพระอุปัชฌาย์เงินถวายพระเงินค่าทิปแม่ครัว1คน คนช่วยงานวัดอีก5คนนั้น กุลสตรีลูกศิษย์และญาติโยมลงขัน ได้เงินหมื่นเศษ เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วยังเหลือเงินเข้ากองทุนซื้อที่ดินวัดอีก 4,300 บาท ท่านผู้อ่านโปรดอนุโมทนากับอาจารย์ด้วยนะคะ และมาถึงวันนี้ อาจารย์ก็นำเงินไปใช้ธนาคารครบแล้วค่ะ บุญจึงเป็นของอาจารย์เต็มเม็ดเต็มหน่วย ขออำนาจบุญกุศลที่อาจารย์ได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงดลบันดาลให้ท่านผู้อ่านร่ำรวย สวยดีมีปัญญา และมีเงินทำบุญโดยไม่ต้องโอดีเหมือนอาจารย์สุจิตรานะคะ